เอาแล้วครับมาต่อกันกับ Firebug ภาคที่สองนะครับ มาครับมาครับ จะชนทำไมล่ะ เฮ้ยโอ้โหมันถึงก็บู๊กันเลยเหรอ่ะเดี๋ยวขอยิงหนึ่งทีนานระเบิดอ้าว level up ครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาไหม ยิงตัวเดียว up เลยไหม ขอรีก่อน reload reload ศูนย์แป๊บ รู้สึกว่า มันต้องโผล่มาด้านหลังนี่แหละมันชอบชอบเข้าด้านหลังอีพวกเนี้ย นั่นไงมาจริงด้วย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  ไอตัวนี้โอ้โหโอ้โหพี่บิ๊กมา กระสุนระเบิดปาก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  โอ้ยิงยิงก่อนเลยยิงก่อนเลยยิงก่อนได้เปรียบ นั่นไงตัวแตกไง ตัวแตกโอ้โหตัวแตกกันกระจาย เพื่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนโอ้โหยิงขึ้นไมโครเวฟใส่ เอา โอ้ reload ก่อน กระสุนหมดกระสุนหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหกรีดทำไมล่ะแฟนคลับไม่ต้อง มามาโอ้โหแมงมุมแมงมุมอือหือมันมันมันมากมันมากบอกเลย อือหืออือหืออือหือเปลี่ยนปืนก่อนไหม นี่ยิงระยะประชิดโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมาโอ้โห รู้สึกว่าพี่บิ๊กจะมาเดี๋ยวขอ reload แป๊บ ผมจะโชว์พลังขึ้นเต่าทุกท่านดู นี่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 ไงล่ะกระเด็นกระดอน อ้าวเพื่อน เดี๋ยวจะมองเทงไปได้เปล่า นึกว่าตายซะแล้ว มาครับมาโอ้โหมาทางนู้นเยอะมาก หมดแล้วครับหมดแล้วครับ มียี่สิบสามตัวครับมาจากไหนไหนเฮ้ย โอ้ยเฉียวหน้าไปนิดเดียว บังอาจมากโดนโดนแล้วล่ะต้องโดนแล้วล่ะโอ้โอ้ยโอ้ยมาซุ่มอะไรแถวนี้มาซุ่มอะไรแถวนี้ คือไอตัวนี้มันแม่นมากเลยครับ กิ๊ดเฉียวหน้าไปนิดเดียวโอ้ระยะไกลยิงแบบระยะไกล ยิงแบบเผาขนไหมไม่ได้ต้องไกลๆนี่ไงระเบิดตัวขาดเลยไง จากแมปสีขาวๆนะครับ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเป็นแมปเป็นสีแดงซะแล้ว <laughs> โอ้โหโอ้โห
Pod is open again.
กระตุกกระตุก
Let's get you restocked.
หมดไปแล้วครับกระเวฟที่หกไวมาก
I wish for onsen.
part นี้ก็จะยาวกว่า part แรกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมีแถม wave ของ การสู้กับบอสด้วยนะครับ
Glad you made it back. Don't bleed on anything.
โอ้โห กดปุ่มนี้ครับ ทีเดียวครับ รู้เรื่อง เพราะผมซื้อปืนของ Firebug หมดเรียบร้อยแล้ว ผมก็ไม่รู้จะทำอะไร เติมกระสุนอย่างเดียว สบาย มามา เราต้องไป standby ก่อนครับ รอซอมบี้มาครับ คือสำหรับด่านนี้ผมว่าจุดที่ผมไปสู้เมื่อกี้ มันหาซอมบี้ง่ายสุดแล้ว แล้วเราก็ยิงซอมบี้ได้ง่ายด้วย
There's Zeds on the scope.
ใช่ไหมเพราะตรงนู้นมันก็ตรง
Must close the pod very soon.
ต รงนี้ก็ตรงยิงเข้าไปข้างในมันก็ เรียบร้อยหมดแล้วครับ เพราะเราใช้ลูกซอง ตัวนี้ก็ยิงได้ง่าย โผล่มาก็เห็น โอ้โอเค ตรงนี้ก็มันจะโผล่มาตรงด้านซ้ายล่างก็ ยิงได้ง่ายเช่นกัน เพราะมันเป็นมุมแคบครับผม
I'm about to shut the pod.
เกมนี้ถึงจะไม่มีอ่าเป้าให้เล็งก็ ใช้ความรู้สึกในการยิงได้นะ ไม่ยากไม่ยาก เกมนี้เล่นไม่ยาก
Pod's closed. Go make a difference.
มาจากทางไหนอ่ะ นั่นไง โอ้โห <laughs> ยิงช่วยเพื่อน support เพื่อนกัน โอ้โห slow motion มาจากทางไหนกัน ไม่มีเลย ตอนนี้รู้สึกว่าไม่มีเลยนะ ไม่แฟนคลับ ยิงแฟนคลับก่อน โอ้โห ไหนอ่ะ ไม่มีซักตัว นั่นไง เห็นแวบๆ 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 นั่นไง นั่นไง
Start. Now finish the job.
reload แป๊บ
Allez.
ชับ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 อ้าว ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มี ตรงนี้ไม่มี เฮ้ย ไอ้เครื่องระเบิดอะไร โอ้โห ไม่น่าถึงเครื่องระเบิด ตัวยักษ์นี่หว่า โอ้โห เล่นกันแล้วโอ้ยพลังขึ้นเต่าไปหนึ่งที พลังขึ้นเต่า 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 ระเบิดไปกินอีกสองดอก เออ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 สามเลยเลย ลูกซอง ลูกซอง โอ้โหไงลูกซองดับวิญญาณ เคยเห็นไหมครับ นี่ครับ ลูกซองดับวิญญาณ ดับวิญญาณจริงๆ เอ้ยแต่ซอมบี้มัน โอ้โห หลังเข้าเนียนๆเลยนะ เนียนๆเลยนะ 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 เนียนๆเลย โอ้โห มาเยอะจริง ผมขอ reload นี่ก่อนแล้วกัน ช่วยเพื่อน เฮ้ย โอ้โห slow motion โอ้โห ยิงก่อนเลย ยิงก่อนเลย ยิงเปิดฉาก ยิงเลย ยิงเปิดฉาก โอ้โห เยอะมาก เยอะจริงๆ เควียงระเบิดไปแล้ว ว้าว ฮิวก่อนครับ จะตายเอา เออเออโอ้โหมาจากไหนกันเยอะแยะเขาจะมามากันเยอะเลยดูดิ นัวมากนัวมากเลยบอกเลยตอนนี้
I'm done.
นี่โหลดแป๊บ
I can reopen
ไม่ต้องมุ่งมาทางนี้ไม่ต้องมาทำเบ่งกล้ามใส่เฮ้อกระเด็นกระดอน เออพลังขึ้นเต่าผมก็อืมหงายเงิบหงายเงิบ ไม่รอดหรอกตอนเนี้ยอือหืออือหืออือหือ อือหือตัวไหม้กันเลย ผมเห็นตรงนู้นตัวหนึ่งครับนั่นไงยืนอะไรเนียนๆแถวนี้นะ หมดยางหมดยางหมดแล้วครับ
Come see me. The pod's safely open. Nicely done.
รู้สึกว่าเว็บนี้เป็นอะไรที่ hardcore มากๆ
Good.
โผล่มาเต็มเลย ไม่ถงไม่ถามสุขภาพสักคำ
I feel the world pressing down.
โอ้กระสุนครับผมมับเขาให้หนึ่งที วิ่งครับวิ่ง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  ซื้อของก็ดีกว่าฮะ
No one has died.
Bonjour.
น
Come and get your tools of trade.
ี่ auto fill ทีเดียว มันก็เสี่ยงสำหรับการโดนบอสจัดการเหมือนกันนะเนี่ยเพราะมันก็ เปราะเหมือนกัน
Deadly sunrise.
เพราะมันต้องเพราะเราต้องเข้าไปยิงใกล้ๆไง เพราะว่าปืนปืนนี้ก็มีระยะการยิงของมันนะครับไม่ใช่ว่าไกลแค่ไหนก็ได้
I no choice. Enemies on
มันไม่ใช่ไง คือเราก็ต้องไป
Better.
เข้าไปใกล้ๆซอมบี้ในระดับหนึ่งถึงจะยิงมันโดน ก็ ไม่ใช่แบบปืน
Last chance.
shotgun แบบนี้นะฮะ
I have to power down the pod.
แล้ว shotgun อันนี้ก็ไม่ค่อย damage ไม่ค่อยจะรุนแรงเท่าไหร่แต่ว่า หวังผลได้มาก
Good.
อันเนี้ยแจ่มสุดแล้ว
Time's over. Get back to work. More Zeds inbound.
Ah,
ปล่อยเวลาขึ้นเต่าไว้ด้วย
Junior,
จ้าปะล่ะอ่า
I miss you.
ไม่ได้อย่างนี้มันไกลเกินไปนี่ไงนี่ไงนี่ไงแฟนคลับมาอีกแล้วแฟนคลับแฟนคลับมาแฟนคลับมามากรีดอะไร นี่โหลดแพลบ เห็นไหมครับอะไร ระเบิดไงนั่นไงเห็นเป้าเห็นเป้า โอ้โหระเบิดแถมอีกหนึ่งทีน่าทำอะไรเลย โอ้โหอ่ะระเบิดไปหน่อยกันอ่ะให้ พินันทนาการจาก Boat Spoon Six นะฮะ นี่นี่
Dented down
นี่
but there are plenty left.
ยังไม่ตายอีกอึดมากอึดมากมาย อึดมากมายยิงตูดเลย
So.
ยังมาอีกไม่ให้ยิงหรอกนี่ นี่ไม่ให้เข้ามาฟันหรอก นี่ดักทางแล้วยิงดักทางโอ้โหพี่บิ๊กมา เคลี้ยงเบิร์ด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 ก่อน อืดอืดจ้ะ ทำอะไรไม่ได้หรอกทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกถอยไปซะ เออที่แคบเราถนัดอยู่แล้วในที่แคบเนี่ยอะ ได้เปรียบมากนะครับ ถ้าเกิดเราสู้ สู้กับ Firebug เดี่ยวๆในที่แคบ แต่สำหรับอาชีพอื่นผมก็ไม่รู้นะ ว่าจะได้เปรียบเปล่า เพราะว่าไอ้นี่มันดันไอ้ยา ผมเห็นอะไร มาจริงๆด้วย โอ้โห โอ้โห หลังเข้าไหม หลังมาไหม ไม่มีแล้ว อืด อือบวก บวกระยะเผาขน จอกกระจอกกระจอกกระเด็นไหมล่ะ อย่ามาแหยมกับฉัน <laughs> คือเห็นไหมพอเรายิงพลังขึ้นเต่าทีมกระเด็นมัน นี่เลยเหมือนตัวเบาอะแต่มัน ไม่น่าจะเบาอะแน่นอน โอ้ยาไอ้ยายิงยิงอีระเบิดระเบิดตุ้มตามตุ้มตามอือหืออือหือนัวมากนี้นัวมากบอกเลย เลือดสาดกระจายโอ้กระเด็น
Excellent.
เฮ้ย ระเบิดตูมอ้าวปล่อยพลังขึ้นเต่าฟรีเลย อ๋อที่ผมลืมบอกไปคือพลังขึ้นเต่าเนี่ยจะเปลืองค่าพลังงานสิบนะครับ คือเราใช้กระสุนเอ้ยไม่ใช่กระสุนเขาเรียกอะไรพลังงานไปสิบ สิบแต้มแล้วกันสิบแต้มแล้วกันในการในการยิงหนึ่งครั้งนะครับ ก็ถือว่า มันก็ไม่เปลืองนะครับ เพราะว่าความรุนแรงมันเยอะจริงๆ
Last one. Get to the indicated pod and resupply.
ไปไหนอะซื้อของตรงไหนอ๋ออยู่นู่น ไปครับไปซื้อของกัน คือเมื่อกี้เห็นไหมครับพี่บิ๊กมาสู้กับผมทั้งสองตัว แล้วมันมันมาข้างหลังอะ <laughs> คือแบบ เซอร์ไพรส์มาก คือถ้าผมหันไม่เจอนี่แบบ มันคงฟันหลังผมไปแล้วอะ
Now spend it.
มันมาเนียนๆอย่างเงี้ย
I wish for onsen. One day.
ไปประจำการที่เดิมครับผม
Go.
ตามเพื่อนไป
There's Zeds on the scope. Must close the pod very soon.
เพื่อนวิ่งมาแล้ว โอ้ย มามามาหูแดงไปทั้งแถบเลยนะฮะ แดงมากๆ <laughs> โอ้ย โอ้ย มาครับมา
I'm about to shut the pod.
มา โอ้ มาครับ
Where have they bimbled off to?
สองวิ สองวิ มา
Time's up.
เอาแล้ว
Some Zeds.
คือผมว่ามันไวมากแป๊บเดียวเว็บที่เก้าแล้วอะ แป๊บเดียว มาจากไหนอะโอ้โหกระตุกกระตุก ปืดปืดปืด มาจากไหนอะ ขวาเข้า เอาไปยิงเพื่อนตัวเองโถ่เอ้ย อืมยิงยิง เผาไหม้เผาไหม้แถมอีกดอก อือหือ พี่บิ๊กพี่บิ๊กมาพี่บิ๊กยิงพี่บิ๊กระเบิดเลย
Start. Now finish the job.
โอ้ยมาเยอะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ว้าว
Allez.
มาสองตัวก็ติดติดกันระเบิดเลยเรียบร้อย หมดยังหมดแล้ว
Save your energy.
เป็นไปช่วยเพื่อนก่อน นี่ปล่อยพลังขึ้นเต่าใส่เลยไม่รอไม่รอแล้วไม่รอแล้วอย่าแล้วเปลี่ยนกระสุนทำไมแล้วเนี่ยไอ้เปลี่ยนปืนมาแล้วโอ้โหกดผิดเออเออเออยิงยิงยิงมันฮะยิงมันเดี๋ยวมันมาทำเราได้ อีโลศูนย์แป๊บอือหืออือหือ โอ้โหระเบิดนัวนัวมากอือหือกระตุกอือหือ คือเมื่อกี้ผมเคลี้ยงระเบิดไปห้าลูกรวดครับผม อือหือฮิวก่อน อือหือกระเด็นกระดอนกระเด็นกระดอน โอ้โหนัวมากนัวมากบอกเลยอือหือ หมดยังฮะ เมื่อกี้แบบชุลมุนวุ่นวายมาก ไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ระเบิด
Finish the last ones off, so I can open the
คือมันบีบเราให้เข้าไปในที่แคบครับซอมบี้ จังหวะมันพอดี ผมก็เลยซัดหมอบไปเลยระเบิดห้าลูกเลยกระตุกอย่างที่เห็นแหละ โอ้หน่วยซุ่มยิงอีกแล้วหน่วยซุ่มยิง โดนสู้ด้วยหน่วยซุ่มยิงยิงเออระเบิดไปดิอ่า กระสุนจะหมด เหลือตัวเดียวโชว์ ซอมบี้ผู้เหลืออยู่ตัวสุดท้าย ตายยังอ่ะ
Perfect.
เรียบร้อย
It's open again. Let's get you restocked.
เพื่อนจัดการไปได้ครับ อ้าวไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง
Ah, Tsurunyo, I miss you.
wave ที่สิบแล้วครับ ไอ้ wave ที่สิบก็ถึง wave ของบอสแล้วครับ
I'll fix you up.
นี่ต้อง ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันอย่างมาก
My wounds
เก็บของก่อนครับ อ่า
Bring up the trading controls and upgrade your gear.
โอ้โห ซื้อกระสุนรอเลยครับ มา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  รอครับต้องไปรอที่เดิมครับโอ้ย
Never did get my skis back off Bethany. Worth it, though.
Final choices, people.
มีแต่หัวกะโหลกนั่นเลย
Enemies on the scope.
คนนี้เขามองอะไร มองอะไรครับ มองอะไร มีอะไรที่พื้นเหรอครับ ฮิวตัวเองแป๊บ เฮ้าลืมรีโหลดกระสุน มาบเขาให้
Time's almost up. Vite!
ต่ออย่างเดียวครับอีกห้าวิอ่า สองหนึ่ง ตู ม
Break time's over. Get back to work. More Zeds inbound.
โอ้โหร้อยหกสิบตัวอือหือนัวเลยทีเนี้ย โอ้โหมาจากระยะไกลยิงเสริมยิงเสริมอือหือยิงช่วยเพื่อนยิงช่วยเพื่อนยิงช่วยเพื่อนอ๋อ ยิงช่วยเพื่อนอือหือเรียบร้อย ยิงยิงมัน อ่ะเรียบร้อยแล้ว หมดยัง มาจากทางไหนกัน อ๋อตรงนู้น ได้ตัวเดียวโอ้โหนู่นน่ะเยอะนู่นน่ะเยอะจริงเยอะจริงเยอะจริงเยอะจัง โอ้โหโอ้โห อือหือ ระเบิดไปก่อนแล้วกันเอาไป
A decent beginning. Let's call that your warm-up.
อือหือ ยิงไม่โดน เดี๋ยววิ่งเอากระสุนครับติดฉาก ระเบิดไปก่อนนี่ รู้เรื่องรู้เรื่อง โอ้โห พี่บิ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นโอ้โหมาสี่ตัวเดี๋ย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 วก่อนเลย หยุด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 อยู่ตรงนั้นหยุดอยู่ตรงนั้นหยุดหยุดหยุดอยู่ตรงนั้นเลย เดี๋ยวเลยโอ้โห โอ้โห นัวมากนัวมากตอนนี้บอกเลย reload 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 โอ้โหเอาครับมามาโอ้โหโอ้โหพี่บิ๊กมา กระเด็นกระดอน เออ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 ไอ้อย่าฟัน ไอเย็นอย่าฟง อือหือ หลังก็เข้า บอสก็มาไม่ใช่บอสกับพี่บิ๊ก โอ้กระจุยกระจาย นัวมากบอกเลย มันมาก อือหือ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  โอ้โหตายยาก มันมาข้างบนอีกโอ้โห บึ้มบั้ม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 
Up. Done. I can reopen the trader pod.
พี่บิ๊ก reload ก่อน reload รอ reload รอ reload ก่อนโอ้ พี่บิ๊กมาสู้ยังไงสู้อย่างนี้ไงทำอะไรได้เดี๋ยววิ่งมาทำไมเรา หมุนทำไมหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วเรียบร้อย กระสุนครับกระสุนสำคัญไปเอากระสุนก่อนฮิวก่อนด้วย ไอ้ยะ
Good.
เอา อ่ากระสุนพร้อมคนพร้อม
Make these last matches count.
ตัวเดียวโถ่เอ้ย เอาไปเก็บกระสุนปุ๊บเหลือตัวเดียวอ่ะ เพื่อนผมไวมาก wave สุดท้ายแล้วครับ wave final
Tsurunyo, I miss you.
เราก็จะเจอกับบอสตัวไหน
Come and get your tools of trade.
มันจะสุ่มอะครับคือแต่ละด่านมันจะสุ่มบอสสองตัว มันจะมี พี่บิ๊กที่เรียกว่าพี่บิ๊กจริงๆโอ้โหโยนเงินไงกลุ้งกลิ้งกลุ้งกลิ้งเนี่ยฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง <laughs> นี่สูตรผม โอ้ใจเย็นผมจะโยนปืนไว้ แล้วผมก็ซื้อปืน นี่ไงคือปืนสำรองปืนสำรอง เมื่อเราแบบว่าเอ่อปืนหมดอะไรเงี้ยครับ เราก็สามารถมาใช้ได้
We're almost out of time.
สะดวกไหมล่ะ
Make your choices.
โยนสักสาม ไม่มีแล้วหมดแล้ว
Bring up the trading controls and upgrade your gear.
มา ปืนครบครับปืนครบไงสูตรเดียวกันทั้งนั้นเนี่ยโอ้โหดูโยนกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยไหม อ้าว อ๋อ Firebug เหมือน กัน
Last chance. I have to power down the cannon.
เนี่ยรูปร่างของปืนดูแบบใกล้ๆ เหมือนแผ่นอะไรก็ไม่รู้อะ อยู่นี่พี่ เหมือนจานดาวเทียมไงก็ไม่รู้ <laughs> อ่าไง
Time's up.
ปืนใหญ่ปืนใหญ่
Kill some Zeds.
ปืนฝังชุบมา เฮ้ยนั่นอีกแล้ว
You come here and make all this noise.
ตัว นี้อีกแล้ว
How am I meant to work? You must stop living.
มา
You should be
มาแล้วครับ
honored to be another little experiment for me.
เพิ่งครับ มันจะมาทางไหนเนี่ยสิ โอ้โหอันนี้ปืนว่าปืนผมใหญ่นะนี่ใหญ่กว่าอีก มาจากไหนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอยู่นู่น เนียนเลยนะ ไปพูดความทำเพลงแล้วระเบิดมีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งเออเนี่ยเออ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 เฮ้ยยิงไม่ยั้งร้อยใส่ร้อยอีกร้อยใส่ร้อยอีกไม่ยั้งปืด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  reload ครับ reload ก่อน อ้าวมานี่ได้ไงยิงเลย อืม นี่คือมันจะ มันจะสร้าง barrier กับตัวเองนะฮะ คือตอนนี้ยิงยังไงมันก็ไม่เป็นไรครับ จนกว่ามันจะได้จัดการใครคนหนึ่งนะฮะ นั่นไงพอมันดูดพลังคนอื่นก็ได้เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยซอมบี้มาช่วยเพื่อนก่อนนั่นไง เรียบร้อย นัวมากบอกเลย
You're my new
โอ้โหนี่แน่มาดึงเราทำไมดึงเราทำไม โอ้โอ้โอ้อย่าทำค่อยอย่าทำค่อย อย่าทำค่อยหลบแล้วหลบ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 ไปหลบไป โอ้จะตายจะตายจะตายเดี๋ยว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  ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน โอ้โห นัวนัวมาก โอ้ยจะตาย โอ้จะไม่รอด ขอฮิวก่อนฮิว ช่วยด้วยฮิวให้ด้วย โอ้โหมันเคลื่องระเบิดกันไม่ยั้งเลย ยิ่งยิ่งคนเรายิ่งแบบทีมเราเยอะเท่าไหร่เราก็บอสมันก็จะเก่งขึ้นนะฮะ มามาโอ้โห ระเบิดระเบิด อือหืออือหือแรงมากมาก ไปก่อนแหละไปก่อนแหละตัวใครตัวมันละ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ที่แคบที่แคบเสียเปรียบเสียเปรียบ แล้วลูกซองแฝดมันได้ไงเนี่ย ขอเก็บปืนก่อน นี่มา อือหือ อือหือ ชาร์จ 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 นี่ โอ้โห หิวก่อนเลย เลือดจะหมดตัว อืม ยิงอัดหลัง ยิงอัดหลัง เฮ้ย เดี๋ยว อย่าเพิ่งหันมา อย่าเพิ่งหันมา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน หยุดเลย หยุดอยู่ตรงนั้นเลย อายา เรียบร้อยครับผม วู้ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว โอ้โห กลิ้ง กลุกกลุกกลุก โอ้โห ไง ขอซ้ำหน่อย อือหือ อือหือ ปื๊ด ปึ๊ด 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 มันไส้ นี่ พลังขึ้นเต่า ไปพลังขึ้นเต่า ฟู้ ไปพลังขึ้นเต่าดังปุ๋ง <laughs> ก็จบไปแล้วครับสำหรับการ เล่น gameplay ของ Firebug นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็โปรดกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Channel No Name Gaming ที วี ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจของ No Name Gaming ที วี ด้วยนะครับ หรือถ้ามีข้อติชมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับ โอ้ โห อัพแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ